สวัสดีค่ะ
รับ
ณ วันนี้เราอยู่ที่บ้านท่าพันโฮมนะคะ
เดี๋ยวว่า ผู้ของเขามา
ตำบล นาทมนะคะอำเภอนาทม จังหวัดนครพนมนะคะ ณ วันนี้วันที่ สิบหก พฤษภา
จะได้หลายกว่า
ปีหกแปด นะคะ
เม็ดมาได้
วันนี้ภาสภูมิธุรกิจการเกษตรนะคะได้นำพันธุ์ลูกพันธุ์เผือกมาส่งนะคะ
เขา เรียนไป อย่างนี้หัวใจเขาเม็ดที่เขาจะจับสิบกิโล
พี่น้องเรานะคะ
ถ้านี่หัวเดียวกับโตสาม
เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้านในนะคะ
นี่ทั้งนี้
นู่นเลยนะคะ
ไล่
กำลังนำเลียง
สามตัน
ลงจากรถนะคะนู่นบรรยากาศพี่น้องเรานะคะบ้าน
เพราะว่า โลสี่กิโลหกสิบบาท
นาทมนะคะ
สามตันต่อไหลเจ้าวันจะได้เงินใส่ไปเลย
อำเภอนาทมนะคะจังหวัดนครพนมนั่นเองนะคะ นู่นค่ะบรรยากาศขนลูกพันธุ์เผือกลงจากรถนะคะ
นี่ละ ถ้าหลายคนจะมาห้ามอะไรห้ามปัดใส่ถุงถุงที่รถ เพราะคนอุบลเขาจะปลูกมันแล้ว
ว่าเขาใช้เฮาอย่างว่าต้องปลูก
ปลูกผู้ละไหลสองไหลละงานตามทุนน่ะนะดักอยากได้พันคน โทหลายคนก็เอามาส่งอย่างที่ ถ้าคนจะมาส่งที่เขาก็เอาเงินเข้าบัญชีคนเรียบร้อย เออ ลางคนกับเอาไปก็เอามันมาซื้อสัตว์กับนี้
บรรยากาศคึกคักอย่างต่อเนื่องนะคะ พี่น้องเรากำลัง พูดคุยสนุกสนานในการปลูกเผือกนะคะ
เพราะว่า จะต้องคนที่ต่อเจเอคนอยู่คนกลางคน โคราชภาคอีสานก็มีเพีย ก็เลยว่าถ้าปลูกเพราะที่ไรคนจะมาเอาเจเอว่า เขาก็เลยว่าสั่งเอาพันธุ์ไก่บ้านเฮานี่ล่ะ ทุกคนเขาจะปลูกกันนะ
จ้างเนี่ยแหละจ้างพวกลงนักเรียนน่ะ
ปลูกง่ายอยู่เด้งานนี่
เอ็ด เอ็ด
งานผู้เฒ่า
แค่บ่ไหวก็ต้องจ้างล่ะ
เออ งานผู้เฒ่าเด้งานเฮียนเด้เขาเตรียมหัวละอันเนี่ยจะ
เดียวกัน
ยกมือยก
เออปลูกจ้างข่อยนี่เด้อ
เออผู้เฒ่าหันหรอ